ทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวอารักบอกแม่ว่าคืนนี้
สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มารีวิวหรือแนะนำหนังกัน สั้นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีคลิปเปิดตัวนะครับของทีมงานอมรเทพอินเตอร์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งในเขตเมืองชลบุรีก็เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่นิยมชมชอบ หรือชื่นชอบหนังกลางแปลงกันอยู่นะครับ เพราะว่าหน่วยหนังต่างๆนะครับ ที่ไปฉายก็ยังพอมี เอฟ ซี นะครับให้การต้อนรับแล้วก็มีงานออกกันอยู่บ่อยๆนะครับ ในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับอมรเทพภาพยนตร์นี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ในระบบดิจิตอลนะครับ ถ้าอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ก็ให้นึกถึงนะครับอมรเทพภาพยนตร์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเบอร์โทรของอมรเทพนั้นทางผมเองก็ ไม่มีเบอร์โทรนะครับ ก็พยายามดูบนจอแล้วก็ ทาง Facebook นะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่มีเบอร์โทรของอมรเทพอินเตอร์ภาพยนตร์จังหวัดชลบุรีก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิป ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้แฟนๆหนังกลางแปลงเขตโซนตะวันออกนะครับ ที่อยากจะติดต่ออมรเทพอินเตอร์ ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางอมรเทพอินเตอร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้ นำภาพแล้วก็คลิปมารวบรวมเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบในการนำเสนอของ ช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเรานะครับ ที่ ทำเรื่องราวหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.